โอ๊ย โอ๊ย พี่ทิกเกอร์ฉันเจ็บท้องอะโอ๊ย
บิว พี่อธิบายได้นะ
นี่ พี่เป็น
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
บิว บิวจะคลอดเหรอ
พี่เป็นกระเทยเหรอ
บิว เรื่องนี้ไว้ก่อนดีกว่าพี่ว่าตอนนี้เราไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าเฮ้ย โอ๊ย
โอ๊ยเจ็บท้องไม่ไหวแล้วโอ๊ย
หมอครับช่วยด้วยครับ
โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย เธอ
โอ๊ย
นั่งก่อนบิว
โอ๊ย โอ๊ย
หมอครับช่วยด้วยนะครับเมียผมใกล้จะคลอดแล้วอ่ะ
เออ คุณเป็นพ่อของเด็กเหรอคะ
ก็ใช่สิครับ
อย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้ได้ไหมคะฉันไม่ไหวแล้วอะโอ๊ย
ค่ะค่ะค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
ยินดีด้วยนะคะ คุณได้ลูกผู้ชายค่ะ เด็กแข็งแรงดีค่ะ
ลูกแม่
ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
บิว ขอพี่อุ้มลูกหน่อยสิ บิว
พี่ทิกเกอร์ พี่ไม่ได้เล่าให้ฉันฟังเลยนะ เรื่องที่ พี่เป็น
พี่ขอโทษนะบิว ที่จริงพี่ก็ไม่ได้อยากปิดบังอะไรอ่ะ พี่เพิ่ง รู้ตัวเองมาไม่นานนี่เอง แต่ พี่เห็นว่าบิวท้องอยู่อ่ะก็เลยไม่อยากให้บิวเครียด
นี่พี่เพิ่งจะมารู้ตัวป่านเนี้ยเหรอ ว่าที่แท้จริงอ่ะ พี่ไม่ใช่ผู้ชาย แล้วพี่จะให้ฉันบอกลูกว่าอะไร ที่พี่เป็นกระเทยแบบเนี้ย
บิว อย่าพูดแบบนั้นสิ ยังไงพี่ก็ยังเป็นสามีของบิว เป็นพ่อของลูกเราอยู่นะ
แต่ฉันรับไม่ได้หรอกนะพี่ที่ฉันจะมีผัวเป็นกระเทยแบบเนี้ยมันเสียชาติเกิดผู้หญิง แล้วอีกอย่างอะ ถ้าลูกโตขึ้นอะเขาต้องโดนล้อแน่ๆ
บิว อย่าพูดแบบนั้นสิ
ฉันว่าหลังจากที่ฉันออกจากโรงพยาบาลไปอะเราต้องคุยเรื่องหย่ากันแล้วนะพี่
บิว
พี่เบ
นี่คุณมาได้ไงเนี่ย
พอดีผมเห็นบิวโพสต์ในเฟซครับว่าคลอดลูกผมก็เลยมาแสดงความยินดี บิว ยินดีด้วยนะ
นี่คุณคิดยังไงถึงได้มาที่นี่
ทำไมอ่ะ แฟนเก่ามาร่วมแสดงความยินดีกับแฟนเก่ามันผิดนักเหรอ ว่าแต่นายเนี่ยแต่งตัวอะไรของนายไม่อายเขาบ้างเหรอ
ผมจะแต่งตัวอะไรมันก็เรื่องของผม
ผมเข้าใจ แต่นี่นายไม่กลัวเมียนายอายบ้างเหรอ
เมียของผม ผมดูแลเองได้ แฟนเก่าอย่างคุณอ่ะไม่ควรมายุ่ง
โอ๊ย พอสักทีเถอะพี่ทิกเกอร์ พี่ออกไปก่อนได้ไหม
บิว นี่บิวไล่พี่เหรอพี่ยังไม่ทันได้อุ้มลูกเลยนะ
ก่อนที่พี่จะอุ้มลูกอะช่วยทำตัวให้เหมือนพ่อก่อนได้ไหม
บิว
บิว นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมสามีบิวถึงได้แต่งตัว
คือว่าพี่ทิกเกอร์เขาเพิ่งรู้ตัวว่าเขาเป็นกระเทยอะ
<laughs> นี่บิวจะบอกกับว่า บิวเลิกกับพี่ไปเพื่อไปคว้ากระเทยมาเป็นผัวเนี่ยนะ
พี่เบ เรื่องของเรามันก็จบไปนานแล้วนะ แล้วพี่ก็น่าจะจำได้นะว่าที่ฉันเลิกกับพี่อะเป็นเพราะอะไร พี่เบ
เฮ้ย บิวฟังพี่ก่อนนะ พี่ มันไม่ใช่อย่างที่บิวคิดนะพี่อธิบายได้
พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะพี่นอกใจฉันเหรอ
พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
พี่เบ นี่มันอะไรอะคะพี่ พี่หลอกหนูเหรอไหนพี่บอกว่าพี่โสดไง
พอทีเถอะพี่เบ เราเลิกกัน
บิว บิว
พี่เบ พี่เบ พี่เบกลับมาเดี๋ยวนี้
บิว ตอนเนี้ย พี่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่หมดแล้วนะ
พี่เบย์ พี่มาพูดเอาตอนเนี้ย แล้วมันได้อะไรขึ้นมา
ไหนๆผัวบิวก็เป็นกระเทยแล้วอะ พี่ว่า บิวหาพ่อใหม่ให้เด็กดีกว่านะ
พี่เบย์นี่พี่พูดบ้าอะไรของพี่เนี่ย
พี่พูดจริงๆนะ พี่ไม่ได้รังเกียจที่บิวมีลูกหรอก ขอแค่บิวกลับมา หรือว่าบิวอยากจะให้ลูกโตมามีพ่อเป็นกระเทยอะ เอ้า นี่นายแอบฟังอยู่เหรอ อย่างนี้นายก็ได้ยินหมดแล้วสิว่าฉันพูดว่าอะไรบ้าง
คุณอย่าคิดนะ ว่าคุณจะพากลูกเมียผมไปได้อะ
นี่แกเลือกเรียกตัวเองว่าผมได้แล้วฉันจะอ้วก นายไม่เห็นสายตาที่เขามองนายบ้างเหรอ ว่าเขารับไม่ได้ขนาดไหนที่นายเป็นแบบเนี้ย
เป็นแบบนี้แล้วไง ถึงผมจะเป็นกระเทย แต่ผมก็ไม่เคยนอกใจบิว ไม่เคยทำให้บิวเสียใจเหมือนคุณ
นายคิดว่าเรื่องแค่นี้จะทำให้บิวมีความสุขได้เหรอ เด็กต้องการพ่อนะเว้ย แต่นี่อะไร มีแม่สองคนอย่างนี้เด็กเขาไขว้เขวหมดเด็ก แต่ดูแล้วเนี่ย บิวก็ดูเหมือนจะลังเลเหมือนกันนะ
บิว พี่ซื้อของกินมาฝาก บิวคงจะหิวแย่เลยสิท่า เดี๋ยวพี่เอาไปแกะใส่ถ้วยกินนะ
ไม่ต้อง ฉันจะออกไปกินข้างนอก
หมายความว่ายังไงอะ
ฉันจะออกจากโรงพยาบาลวันนี้
ออกจากโรงพยาบาลวันนี้ ทำไมพี่ไม่รู้เรื่องเลยล่ะบิว นี่ ลูกของพี่ทั้งคนนะ แล้วนี่บิวจะไปยังไง
ก็ไปกับฉันยังไงล่ะ
หมายความว่ายังไงบิว
ฉันจะไปอยู่บ้านพี่เบย์สักพัก จนกว่าลูกจะแข็งแรง แล้วเราก็ค่อยคุยเรื่องหย่ากัน
บิว นี่บิวจะเอาลูกพี่ไปอยู่กับคนอื่นนี่นะ
คนอื่นที่ไหน ฉันน่ะรักบิว ลูกบิวอ่ะก็เหมือนลูกฉัน
ไม่ได้นะบิวพี่ไม่ยอม
พอสักทีเถอะพี่ทิกเกอร์ พี่ดูสภาพตัวเองตอนนี้ดิ เป็นใครเขาก็รับไม่ได้หรอก อย่าว่าแต่ฉันเลย ถ้าลูกมันโตขึ้นอ่ะ มันก็รับไม่ได้เหมือนกัน
บิว
พี่เบย์ พี่พาฉันออกไปจากที่นี่ทีเถอะ พี่เบย์ นี่พี่ขำอะไรของพี่เนี่ย
ก็พี่ขำไอ้ตุ๊ดนั่นแหละ คนบ้าอะไรแต่งงานมีลูกมีเมียแล้วเพิ่งมาค้นพบตัวเองว่าตัวเองเป็นตุ๊ด รู้ถึงไหนอายถึงนั่น <laughs> ดีแล้วนะที่บิวจะหย่ากับมันอะ เออ นี่บิวไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่หาห้องสำหรับลูกกับบิวไว้ให้แล้วนะ รับรองว่าบิวกับลูกอะอยู่สบายแน่นอน
ขอบคุณนะพี่เบย์
ไม่เป็นไรนะบิวพี่เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว โทรมาอะไรตอนนี้วะ
นี่พี่ยังไม่เลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนี้อีกเหรอ แล้วพี่กลับมาหาฉันทำไม
บิว ฟังพี่อธิบายก่อนนะ
นี่เหรอที่พี่บอกว่าพี่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่อะ สุดท้ายพี่ก็ยังก็เหมือนเดิมอะฉันนึกว่าพี่จะกลับตัวเป็นคนดีแล้วอีกอะ สุดท้ายพี่ก็เจ้าชู้เหมือนเดิมแถมยังจับปลาสองมืออีกอะ
โธ่พี่อุตส่าห์ทำดีกับบิวขนาดเนี้ย บิวยังจะมาด่าพี่อีกเหรอ ไม่มีใครดีเท่าพี่แล้วนะ แฟนเก่าไปมีลูกกับคนอื่นอ่ะ พี่ก็ยังให้โอกาส
ให้โอกาสงั้นเหรอ พูดมาได้นะโคตรเฮงซวยเลย
เหรอ หรือเธออยากจะกลับไปอยู่กับไอ้ตุ๊ดนั่นน่ะเธอคิดว่ามันดีกว่าฉันเหรอไปสิไปเลย
ถึงเขาจะเป็นตุ๊ดอ่ะ เขาก็ดูแลฉันทำหน้าที่สามีที่ดีมาโดยตลอดไม่เคยทำให้ฉันต้องร้องไห้ไม่เคยนอกใจฉันไม่เจ้าชู้เหมือนกับพี่ด้วย
เหรอ ถ้ามันดีกว่าฉันอ่ะเธอจะทิ้งมันแล้วมากับฉันทำไม
ฉันไม่น่าหลงผิดเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเลย
นี่เธอว่าฉันเหรอ
ฉันกับพี่อ่ะเราควรจะจบไปตั้งนานแล้วพี่ไม่ควรกลับเข้ามาในชีวิตของฉันอีก ลาก่อน
โถ่ย เออไปเลย ก็แค่ผู้หญิงลูกติดอ่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องไปง้ออยู่แล้ว
ทำไมอะ ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วย ทำไมอะ ทำไมอะ ถ้าเราไม่เป็นแบบนี้ ลูกกับเมียคงไม่ทิ้งเราไปอะ ทำไม
พี่ทิกเกอร์
บิว นี่ บิวกลับมาหาพี่เหรอ
พี่ทิกเกอร์ ฉันขอโทษนะพี่ ฉันไม่น่าพูดจาทำร้ายจิตใจพี่เลยอะ
ไม่เป็นไรนะบิว พี่ไม่โกรธเลย พี่เอง พี่ผิดเองที่พี่เป็นแบบนี้อะ
พี่ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะพี่ทิกเกอร์ พี่ไม่ต้องโทษตัวเองนะ เรื่องแบบเนี้ยมันบังคับกันไม่ได้หรอกพี่
บิว นี่บิวพูดจริงเหรอ
อย่างที่พี่พูดอะ ถึงพี่จะเป็นกระเทย แต่พี่ก็เป็นสามีที่ดีมาโดยตลอด และฉันก็เชื่อว่า พี่จะเป็นพ่อของลูกที่ดีได้
บิว แล้วบิวคิดว่า ลูกจะเข้าใจไหม ที่พี่เป็นแบบนี้
ถ้าเราเลี้ยงเขาอย่างดี เลี้ยงเขาด้วยความรัก ความเข้าใจ ฉันเชื่อว่า ลูกเราจะรับได้
ขอบคุณมากนะบิว ที่ให้โอกาสพี่อีกครั้ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่ก็จะดูแลบิวกับลูกตลอดไปนะ
ฉันก็เหมือนกัน พี่ทิกเกอร์ ต่อไปเนี้ย ถ้าพี่อยากจะทำอะไร อยากจะแต่งตัวแบบไหน พี่ทำได้เลยนะ ขอแค่พี่มีความสุข ครอบครัวเรามีความสุข เราไม่จำเป็นต้องสนใจคำพูดของคนอื่นนะพี่
ขอพี่อุ้มลูกหน่อยนะบิว